สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางเสือดาวหิมะคนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาเล่น Roblox นะครับ เล่นแผนเนี่ยครับ เนี่ยชื่อแผนเนี่ย เป็นแผนวิวสวยๆนะครับ เราสามารถมาเล่นได้ จะได้ชมวิว นู่นนี่นั่นเยอะแยะ แถมยังว่ายน้ำด้วยนะครับ ยังมีเกาะอะไรสักอย่างด้วยนะครับ ไปลองเล่นกันเลยครับ เป็นที่สามารถถ่ายรูปได้เลยนะครับ เนี่ยเป็นรูปวิวสวยๆงาม น้ำสะอาดมาก ไปดูเดี๋ยวพาไปสำรวจนะครับ ลองไป แม่มา
มีใครอยู่ไหม อ้าวไม่มีใครอยู่เลย
มีคน มีคนอยู่ข้างในกันบ้างแต่อ้วนอ้วนอ่ำอ้วนขี้อยู่
ว่าหิวน้ำอ่ะมีน้ำกินไหม
ก็น้ำในกระติกยานั่นไง
ไปไหน
แม่ซื้ออะไรไปฝากหรือเปล่า
เราจะไปไหน
แม่นั่นแหละซื้ออะไรมาฝากหรือเปล่า
ไม่มีตังค์เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อมาเจ๊ป่ะ
วัน วันนี้แม่ไม่ได้ซื้ออะไรมา แม่บอกว่าพรุ่งนี้อย่าพาไปซื้ออะไร
เออพรุ่งนี้มาหาพรุ่งนี้มันหยุดเดี๋ยวซื้อขนมมาให้ รับ เออ อะไรร้องไห้เออเป็นอะไร
ไป
ร้องไห้ทำไม
โน่นดูนะตะกี้
เอออัน
ไหนไหน
อะไรไหนไหน
จ่ายตังค์แล้วบ้างสิ ห้าวันพันห้าวันพันเดียว
แล้วใครเป็นตังค์ให้
ห้าวันพันกูมีตังค์เลยครับ
โอ้ไปปล้นธนาคารให้ ปล้นธนาคาร
แจกก็ไม่มีจ่าย
ยายแม่
ก็ไม่
แม่
ไป
เมื่อกี้หนูบอกให้หนูบอกว่าให้วอไปบอกแม่ว่าไปเปิดประตูให้หน่อยทำไมแม่ไม่มาเปิดประตูให้หนูอ่ะ
ไม่ใส่ถุงมือ
แม่ไม่ฟังหนูเลยอ่ะ
ใส่ถุงมือมันพลาดไอ้ถุงมืออนามัยอะ
แม่ไม่ฟังหนูเลยอ่ะ
มือหมอน่ะ เซเว่นก็มี
ทำไว้ไงไปเบิกธนาคาร
ซื้อไว้สักหนึ่งแล้วก็ใส่แล้วก็
เงินไปฝากไว้ไงไปเบิกธนาคาร
มันมีตั้งหลายอันแทน ยาขัด
มีเงินไปให้ฝากธนาคารไปเบิก
แล้วเวลาถอดถุงมือก็แค่ล้างมือ
ตำรวจได้จับเข้าคุกนะ
ล้างมือก็ไม่ต้องไปล้างนาน
แม่งทำไปฝากมาเลย
แม่ หนูพูดทำไมแม่ไม่ฟังหนูเลยอ่ะ
อะไรเบื่ออีดำ เดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยวเดี๋ยว วายนี่อาบน้ำนานมากเนี่ย
แล้ว
อย่าเปิดน้ำทิ้งนะ
แก้ผ้า
ไม่
มึงใช่
ตูด
เปิดน้ำทิ้งหนูเปิด
แม่มึง
แก้ผ้า
ประตูไม่ได้เมื่อกี้
แก้ผ้าตี
มึง
แค่
ตูด
ใช่แม่
ไม่มีใคร
นี่นะ
มึงจ่ายค่าน้ำและค่าไฟมั่งแล้ว
ช่วยหนูเลยอ่ะ ก็เปิดประตูห้องน้ำไม่ได้
อยู่แก้ผ้า
กูหนักกูเลยเนี่ยกูไม่มีใครช่วยกูจ่ายอะไรสักอย่าง
ไง
แก้ผ้า
เปิดประตูห้องน้ำไม่ได้ไม่มีใครช่วยเลยเปิดนาน
นะ
ดูหน้าจะดูทำดิ
ปิดแรงๆเลย
ดูทำดิ
ไม่หนูไม่ได้ปิดนะกำลังบอกให้ปิดตอนอาบน้ำแล้วหนูก็เปิดไม่ได้ดีเนี่ย
อ้าว
เปิดแค่นาน
ดูแก้ผ้าสิ
นี่เราไม่ได้พูดนะครับ อันนี้คือคนอื่นเขาพูดกันนะครับ
หีเป็นกะโหลเลย
มึงอะเดี๋ยวนี้ก็สบายมากเลยนะ
หน้าด้าน หน้าด้านแก้ผ้าหีเป็นกะลา กะลาครอบที่ว่า คนไม่อายก็ ตูดก็ไม่มีที่จะถู
ยังไงดูนาฬิกาเนี่ย กูก็ไม่มีตังค์ขายปลาไปจ่ายไปเนี่ยสองพันอ่ะ สิบวันก็สองพันแล้วเนี่ย เออนี่ไงดูนาฬิกาเนี่ย
เป็นสาวแก้ผ้าอย่างนี้ละมึงเอ้ย
เราเล่นคนเดียวนะครับเนี่ย
ผู้ชายเห็นนอเราะกากเลย
เรียนออนไลน์มันเปลืองนะมึง ตู้เย็นเมื่อไหร่จะเปิดไม่มา ถ้ากินอย่างเดียวก็ไม่เท่าไหร่
ตอนนี้มัน
ไอตัวมันหนักไหมวะ
มันทางตันแล้วครับ ที่เราไปไม่ได้เพราะมันเป็น
ไปไหนผ้าดี
เป็นบล็อกล่องหนครับ
เปิดไฟเดี๋ยวนี้ทำไม
แล้วก็มาชมวิวตรงนี้ครับ
ปิด
สวยมาก
เออเข้า เข้ามาที่ใส่เสียเปิดไฟทำไมต้องเปิด ไป หาจะกินเดี๋ยวก็ไปโรงเรียน
สวยมาก สวยมากคุณแม่
จะจ่ายไหมเนี่ย ที่เมาส์มันให้นะ